ครับกราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเลยเจริญพร
ปู่สันเศร้าเสร็จแล้วตีเนาะปู่เนาะ
โอ้บ่
เออฉันเช้าแล้วมีศพเข้ามาที่วัดไปฉันหน้าศพ
ครับผม
บ้านมันใหญ่
ปู่กราบนมัสการจ้า
อ๋อเจริญพรเลยจ้ะเจริญพรเลย
ค่ะปู่ต่อต่อค่ะ
เราได้นะ
ต่อต่อเล่า
เราเราได้ได้ได้
แก้มือค่ะปู่
รออยู่มันก็มีบ้างผิดถูกบ้างผิดบ้างเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับผม
ใครก็ก็แต่แต่ส่วนมากที่ตามที่หลวงพ่อ เออหลวงปู่มาออกช่องเฮฮานี่คนมา เยอะเลยนะถามว่ามันเอามาจากไหนมาจากเฮฮาไม่รัดตัวงั้นโอ้โห
ครับ
ค่ะ
เฮฮาไม่รัดนี่ก็เป็นคนดังน่าดู
ปู่ปู่โอนไปแล้วเด้อปู่สองร้อย
เออก็เดี๋ยวข้าหน้าบอกก่อนถ้าเขาโอนมาก็ฮะเดี๋ยวแบ่งกันใช้ได้นะไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรปู่อนุโมทนาสาธุด้วยไม่เป็นไรครับผม
ใช้ใช่แล้ว
เอฟ ซี ฝากให้ปู่
เอฟซี ฝากผ่านมานะครับ
ที่เรื่องที่มันมาจากผ่านจากพ่อเฮฮามาก็ได้หลายเหมือนกันนะได้หลาย
ครับผม
เพราะอืม เอฟ ซี ที่ดูจากพ่อเฮฮามาหาเบอร์จากพ่อเฮฮามานะ
ครับผม
เฮฮาไม่รักมาจาก เอฟ ซี ช่องนี้มีน้ำใจ
ครับผม
ค่ะ
เขาโอนมาให้แบ่งปันหลวงพ่อก็ไปทำบุญเมื่อวานก็เลี้ยงเลี้ยงหมูกระทะไป นะเลี้ยงหมูกระทะพระแล้วก็ซื้อเครื่องมาถวายเครื่องเป่าใบไม้มาถวายสองพัน
ครับ โอ้ครับผม
สองพัน สองพันสี่ แล้วเราก็ถูกด้วยแหละเราก็ถูก เก้าสี่ เก้าสี่
ถูกถูกรัฐบาลไทย
ได้ เอ่อถูกรัฐบาลไทยนะ
ใช่ไหมครับปู่
อยู่ในเว็บถูกแปดสิบบาทได้เจ็ดพันสาม
<laughs>
ค่ะ
อืม
ทำเองก็ซื้อเองด้วยใครไม่ให้เราก็ไม่เสียใจ <laughs> เออ ดีมันซื้อนั่นว่าเอ๊ะมันจะมานะมันมันไม่ค่อยถูกนะหวยไทยไม่ค่อยเข้าก็เบาๆไปหน่อยว่าจะหยุดให้พอเราจะหยุดให้ถูกมันสองงวดซ้อนอีกแล้ว <laughs> เออ
ครับผม
เรามันสนุกสนานดีนะ
ครับ
วันนี้แหละได้มีเฮฮา
<laughs>
เฮฮาสมชื่อช่องเลยนะ
ครับผม
เด่นสุดๆเลยเนี่ยนะพร้อมอย่าง
พร้อมแล้วครับผม
เด่นสุดๆเลยปักหลักบนนะ
ปักหลักบน
เลขวิ่งนี่แหละนะเจ็ด
ครับ
กับสอง
ปักหลักบน
เจ็ดกับสองใช่ไหมปู่
ใช่เจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสอง
สามตัวบน
สามตัวบน
ศูนย์ สองแปด
ศูนย์สองแปด
หก สองแปด
หกสองแปด
เอาตัวเดิมมาออกเลยนี่อืม
ครับผม
<laughs>
<laughs>
ให้แค่นี้แหละสองสองหมายเลขแค่นี้แหละสองตัวบนล่างนะ ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
อืม
แปดสอง
แปดสอง
หกสอง
หกสอง
แปดหก
แปดหก
ไปไปกลับเลยนะไปกลับบนล่างเลยมันจะไปชะล่าใจก่อนมาแต่ศูนย์สองศูนย์สองเนี่ยกับสองศูนย์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ถือขนมจีนน้ำยากินเลย
ค่ะ หก ค่ะ
ศูนย์สอง
ปู่ยังไม่ตัดศูนย์แปดเลย
ตัดมาละปู่
ตัดก็ได้นะตัดได้ตัดเลยตัดลงเลย
มันเหลือตัวเดียวคู่เดียวนี่
ตัดเลยตัดเลยฉันก็
อ่าศูนย์แปดเนาะปู่
เยอะมันลืมตัดเลยตัดเถอะเออ
ศูนย์สอง ศูนย์แปด สองแปด หกสอง แปดสอง หกแปด
เนี่ยตัดเลยตัดเลย
ครบ ค่ะ
แม่รัฐก็ตัดฉมังดีนะโยมแม่รัฐก็ตัดฉมังดีเออ
<chuckles>
เอฟ ซี ก็บอกแม่แม่รัฐก็ตัดคาถาตัดตัวถูกอีกต่างหากมา
มันก็
อืม
เออคาถา
ค่ะ
ก็มีแค่นี้ให้ให้ไม่เยอะนะตอนแรกก็จะให้เบอร์เดียวให้ศูนย์สองแปดเบอร์เดียวเลยนะลอยลอยเลย
มี ค่ะ
ครับ อืม
ที่แรกว่าสิให้แต่ศูนย์สองว่าติปู่
เออศูนย์สองแปดเนี่ยว่าจะให้ศูนย์สองแปดตัวเดียวเลยไงทีแรกไง
อืม กัน
ธูปจุดธูปบ่ปู่คำนวณนี่ปู่
คำนวณไม่จุดธูปจุดธูปไม่ค่อยเข้าแหละ
จ้ะ
ครับผม
คำเลขแข่งคำนวณล้วนๆดูที่ปักหลักเนี่ยสองกับเจ็ดเนี่ยแต่สองหน้ามามากเลยแข่งเอาศูนย์มาทิ่มเออเอาในมันอยู่ในกลุ่มกันห้าตัวเนี่ยมันมีศูนย์
อืม อ๋อเด่น
ครับ
สองนะมีศูนย์สองเจ็ดห้าหนึ่งก็เลยเอาเอาที่เด่นที่สุดออกมาสองสองกับศูนย์เนี่ยนะ
ค่ะ
แปดนี่แปดนี่เคยไม่เคยทิ้งเลยหลักนี้นะน่าจะมาอืมก็เลยเอาศูนย์สองแปดเลยที่เด่นที่สุดเลยนะ เอฟ ซี ก็ฝากมาให้ซื้อให้หน่อยหลวงพ่อก็ซื้อซื้อได้นะเป็นถูกไปร้านเขาก็ไม่โกง
ค่ะ
อืมก็ฝากมาจากกรุงเทพนั่นแหละโอนตังมาให้สองพันบอกซื้อหน่อยพ่อก็ซื้อให้ตัวละห้าร้อยเลยอืมหมายเลขละ
ครับ
โอ้
ถูกถูกก็ล่อหลายแสนก็ว่างั้นดีกว่า
ครับ
อืมถูกก็บอกหลวงพ่อเป็นธุระให้หน่อยอืมซื้อถือได้นะ
อืม <coughs>
ขอขอให้มันถูกญาติโยมมีความสุขเราก็ทำได้นะมันไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมอะไรไม่ได้ไปลักขโมยอะไรใครพระพุทธเจ้าไปไม่ได้บัญญัติไว้ว่าห้ามซื้อหวยนะมันแค่บัญญัติ
ครับผม <chuckles>
<chuckles>
แค่บัญญัติไว้ว่าห้ามอวดอุตริสิ่งที่ไม่มีในตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
หวยเนี่ยก็ห้ามอวดอุตริสิ่งที่ไม่มีในตัวเราก็บอกไปแล้วว่าไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกไง
อืม
อืมใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาก็ซื้อเดากันทั้งนั้นไม่ใช่ไปการันตีว่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยซื้อเลยโยมอย่างเงี้ยไม่ได้
ครับ ครับผม
ใช่ไหมมาถามว่าหลวงพ่อเลขจะออกอะไรโอ้โหถ้าถ้ากูรู้กูสึกไปให้ตั้งนานแล้ว
<laughs>
สึกไปเปิดสำนักเลยให้หวยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
อืม
ไม่มีที่อยู่แล้วกู
<chuckles>
<laughs> แค่นี้แค่นี้ก็ยังถามวัดถามอะไรกันอยู่โอ้
<chuckles>
อยู่สบายสบายเลย
เอาแม่รัฐทวนตัวเลขให้ปู่ฟังหน่อย แม่รัฐ
เดี๋ยวเขียนก่อน
เพื่อนตัวเลขเพื่อนตัวเลข สำหรับเว้า
ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่พิษณุโลกงวดวันที่สามมีนาคมหกแปดนะคะ วันจันทร์วันจันทร์แรกของสัปดาห์เนาะปู่เนาะ
จ้า
ค่ะ
ของเดือน
ของเดือนพร้อม
สองเดือนสองเดือนไม่น่านะ
ค่ะ ตำลาวปู่พิษณุโลก เลขปักหลักเจ็ดกับสอง
ใช่
จับคู่สามตัวศูนย์สองแปด
แมนแล้ว
หกสองแปด
แมน
แมนเนาะปู
แมนแล้ว
<laughs> แล้วก็สองตัวศูนย์สอง
สองโต
แปดสองหกสองแปดหกศูนย์แปด
แมนแมน
ถูกถูกเนาะปูเนาะ
ถูก
ขีดเส้นใต้บ่ล่ะ
อ่าว่าเด่นเน้นหนักปูศูนย์สอง
ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สองแปดนี่เลยอืม
สามตัวคือศูนย์สองแปดเนาะ
นี่
เอา
ปู
ใช่อืม
ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้
มีแค่สองเบอร์นี่แหละมันถือไม่ถูกก็ไม่รู้พูดไงแล้ว
ครับผม
<laughs> วันนี้เนี่ยจะถูกอย่างบักคัก
<laughs> ย่างบักคักเลยบ่ปู่
<laughs>
<laughs>
อ่าศูนย์สองแปด
รับ วันวันจันทร์วันพุธมันที่มักจะหมาน
ครับผม
แต่วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากศูนย์สองแปดนี่เลยนะ
ศูนย์สองแปด
แต่บริษัทส่งลงไปแสดงนี่มันก็มั่นใจแต่มันมันที่มันหนักก็คือศูนย์สองแปดนี้โอ้ย เอฟ ซี ถ้าเวลามันออกมานี่ถ้าถูกนี่โทรศัพท์แทบพังนะ
<laughs>
นี่งอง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 ไปโอ้โห
แน่ปู่วันนี้โทรศัพท์ปู่สายไหมแน่ๆเลย
เดี๋ยวบอกว่าถ้าถูกถ้าถูกวันนี้นะได้โทรศัพท์มาอีก
โอ
เออ้ เดี๋ยวซื้อถวายเลยก็ถูกไม่ใช่น้อยๆถูกกันทีเป็นห้าหกหมื่นน่ะ
ครับผม
อืมถูกเป็นห้าหกหมื่นถือกันถูกแปดพันฟิตพอดี
อ่ะ ครับเอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปพูดเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับผม
อ่า อ้าวก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ดูก็เฮฮานะอยู่เนี่ยนะดูแล้วก็ฟังหลวงพ่ออยู่เนี่ยก็เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหรือจะเชื่อเก้าสิบก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
เอ่อตามกันไปเถอะได้ตังค์นะหลวงพ่อว่าได้ตังค์นะแต่ไม่ไม่ก็ค่อนข้างจะเข้ามากกว่าไม่เข้าแหละนะ
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันก็ต้องหลุดบ้างแหละอืมแต่ก็ได้ตังค์กันไปหลายๆคนแล้วนะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะอย่าเจ็บอย่าไข้กันเลยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะคิดดีทำดีเนาะความดีก็จะวิ่งเข้ามาหาเนาะเงินทองไหลมานะชาลิติเลยทั้งคนจัดคนดูสาธุเจริญพร
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุกราบนมัสการ
ย้ำค่ะปู่
อ่า
ย้ำย้ำย้ำท้ายคลิปค่ะ ให้ซื้อตัวไหนได้เงิน
ย้ำ ย้ำท้ายคลิปก็สองศูนย์แปดสองศูนย์เนี่ยได้ตังค์เลยนะอืม
ครับ
สาธุค่ะปู่
สาธุ
เดี๋ยวจะหาว่าหลวงปู่ไม่บอกรวยคนเดียวอีก
<laughs> นมัสการปู่
อ่าเจริญพรเลยโชคดีมีชัยทุกคนัเลย
คร บ